ฝนหยุดก็นี่อยู่แต่ว่าน้ำน้ำตรงตรงตรงเวทีมันท่วมหมดเลยอะ
นี่
เครื่องแข้งหมดไหม
เป็นปูนหรือเป็น
มันก็เป็นปูนอยู่แต่ว่ามันท่วม
จ้าจ้า
แล้วก็มีถุน
เอาโหล ชุนตรงไหนอะลูก
แม่ดูนะ
โอเค
โน้แม่เจ็บ
เข้าใจเราสองคนก็พอ
มันเป็นแผล
มันเป็นแผล
อย่าทำแม่นะ
วันนี้แม่เอาหนูวันนี้ เมื่อวานนี้เป็นพ่อเอาเมื่อนี้แม่เอา ขึ้นไปปลุกพ่อจะเศร้าๆเมื่อนี้แม่นอนอิ่มมาเจ้า
อืม
ดิ
วายุคือว่าไปขึ้นไปปลุก เจ็บนะ
ยายนอนหลับ <laughs> ยายนอนหลับปล่อยให้พ่อยายเอา ตะเล่เอาไว้บัดนี้
ไม่เอาไม่เอาไม่เจอไม่เจ็บโอ้ย
บางพลีตกไหมจ๊ะ ว้าวแม่แอนได้ดาวเยอะแล้วได้ดาวสามร้อยสิบสองดวงแล้ว
มามา
โอ้ย
มามามา
อย่าทำแม่นะ โอเคไหมคะ
น้องแขมก็ตกมาก อยู่ มึงเจ้าเลยที่ใส่กับบางบัวใหญ่บางบัวทองสิ
เดี๋ยวโทรศัพท์แป๊บนึงอยู่บนห้อง
จะเชิงเชาก็ตกมาส่ง
โอเค เดี๋ยวโทรศัพท์แป๊บนึงอยู่บนห้องโอเค
มาส่งใจครับขอบคุณครับ
แม่พูดนะ
แป๊บนึงนะรอที่นี่นะ
แป๊บหนึ่งรอแม่อยู่ข้างล่างค่ะ
รอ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 ที่นี่
ไป
อุ้ย
โอ้จวงจวง
ผมขอเจ็บ
อืมอืมเจ้าเบิ้งให้ข่อยเด้อ เจ้าเบิ้งให้ข่อยเด้อ
เออเบาๆทับแตะเบาๆแต่เบาแล้วก็แตะหน้า
อืมอืมอืม อืมอืม
แต่งหน้าทีเนี้ย เออ
โอ้มีกระจกพร้อม
ก็นะยิ้มฟาดซองพร้อมกันนะ
เออเออ
เออสวยไหมคะ
เออเออ
สวยไหมคะ อืมสวยไหมคะ
ไหวไหวทุ่ม
อืม สวยไหมคะ อ๋อเอาทาแก้มโอ้ยบุญ บุญนะเงียงกระจกงามลาย สวยลายพุ่นนะ โอ้โอ้
ของข่อยยังเว้าอยู่ว่าคำนิยามคำว่าแม่นี่มันมันหมายความว่าอะไรคือพากันเอิ้นคักเอิ้นแน่แต่เอิ้นแม่นี่
อะไรเนี่ยมานะ น้ำเพชรเหรอ
เอิ้นเอิ้น
ใช่น้องเพชรอยู่ข้างบนนุ้ย
บอกถามแม่ที่ว่าสวยหรือแม่รู้สิทาแป้งแม่
แบบอัน คิดคิดถึงเพชร
เด้
หมายถึงว่าสิบ้าคิดถึงคิดถึงคิดถึงเพชรไหม
ทาทาอย่าจุก
เออเออเออ
แม่เพชรคิดถึงนะสิ
เขาไม่ให้จกแบบนั้นนะเขาให้เอานี้
ไปไหนมาก็สิบ้าเลยเนาะ
แตะแตะแล้วก็ทา
เออ
นี่แหม
นี่นี่เอานี้แตะหนึ่งเบาๆแล้วก็ทา
อุ้ย ใคร
เออ
เพชรจ๋าเหรอ
ถามพี่ฟิวพี่ฟิวสร้างแต่งหน้าหน่อยนะ
เพราะอันอัน
ทำยังไง
นี่ร้านนั่นไปยังไงยังไง
อืม
ผมผมแม่ไปแล้ว
โอ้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 
สิ สิว่าสร้างเฮ็ดผมแม่ไปแล้วไหม
อ๋อช่างผม
อืม
เอาไปไหนบู แดงแดงไหม
แต่งหน้าไหมแม่
ดึงดึด
บอกแม่ยิ้มด้วย ยิ้มยัง
ดึงดึดดึงดึดดึงดึด
นี่สิได้จวงแล้วโอ้ยเปียงแป้งเปียงแป้งแม่ โอ้ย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 เอาเฉพาะเฉพาะจุดนะดึงดึง
ดึงดึง
ดึงดึง สั่ง สร้างแต่งหน้าอารมณ์ดีปะนี่มัดเลยสร้างกัน
ดึง
อ่ะเอาว่ากันอ่ะคนถือแต้งกับดึงดึดดู
ดึงดึดดึงดึด ดึงดึดดึงดึดดึงดึด
ยอดแล้ว
เต้นก่อนช่างเต้นก่อน ช่างเต้นด้วย ดึงดึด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 
แม่จ้า
แม่ดูเข้าบ้าน
ล่าสุดมาดูนี่
แม่เข้าบ้านแล้วนั่น
เอาแป้งเอาแป้งไว้แป้งให้อาฟิวเร็ว อาฟิวเอาแป้งไว้หน่อย
ช่วยด้ว
เออช่วยแม่เลยเอาแป้งไว้ก่อนแป้งไว้ก่อน
ย
เอาแป้งไว้เอาแป้งไว้เอาแป้งไว้เออเอาแป้งไว้เอาแป้งไว้ มามาดูมาช่วยแม่นี่มามาให้ยายนะคะเอามาให้ยายเก็บไว้นะคะโอ้ย จะแต่งนะจะแต่งจะแต่งให้ใคร มาดูแม่นี่ช่วยแม่หน่อยเนี่ย
ช่วยแม่สิ
มาดูเร็ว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 
ได้แล้วนี่นะ
ว้าตอนนี้สี่พันหนึ่งร้อยคนแล้ว ขอบคุณค่ะ เร็ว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 
สดใจ
โอ้ย
ก็ก็
แม่ตบหัวหู
แต่ข่อยสิเบิ้งอันไหนอันข่อยมีจอเดียว
น่าตัวม้วนปุยลุยได้ปะ
สวย
พูดไหนแต่งหน้าให้เบิ้งกระจกความเด้
โอเคไหนดูกระจกหน่อย ขอดูกระจกหน่อยค่ะโอ้ยไหน ไหนดูกระจกหน่อย
เขาได้คนเดียว
โอ้ยเป็นปกติขึ้นมาแน่นอน
เขาได้คนเดียวค่ะ
สวยหรือยัง
เขาได้
หน้าเนียนหรือยังคะ หน้าเนียนหรือยังเว้ย
เป็นสัว
อืม
หัวหัวดังก็
หัวดังก็ก็
เอาคนเดียวของฉันแพงกว่านั้น
จะมันไซส์ เอ็กซ์ แอล อยู่ มันจะเบี้ยวแล้วมันก็เบี้ยวเข้ามาเหมือนเดิมแหละ
วันเร็วสามสี่วันเร็ว
ฮะ